รู้ไหมหลายคนพลาดโอกาสในการที่จะเป็นนายหน้า เพราะปัญหานี้ต้องการอยากจะเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ แต่ พอรู้ว่าเราต้องเรียนรู้ที่เยอะต้องเรียนรู้ที่ลึก เราต้องออกไปหาลูกค้าออกไปหาลงพื้นที่ความวุ่นวายค่อนข้างที่จะเยอะไหนเราก็ต้องลงพื้นที่ ไหนต้องเตรียมเอกสารต่างๆ ไหนก็ต้องไปจบงาน ถ้าเคสนี้ไม่ผ่านอ่ะก็เอาเคสมาอีกก็ทำซ้ำๆวนๆอยู่เรื่อยๆนะคะทุกคนพอเราเจอปัญหาแบบเนี้ยหลายคนถอดใจแล้ว ไม่อยากที่จะเป็นนายหน้า ทิ้งความฝันของตัวเอง ทุกคนค่ะตอนนี้โอกาสมาถึงสำหรับทุกคนแล้ว ที่ต้องการอยากที่จะเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ The Rich Online คือศูนย์รวมของนายหน้า เราลดขั้นตอนแห่งความยุ่งยากต่างๆ ในการที่จะสร้างรายได้ โดยเฉพาะใครอยากที่จะเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราจะขายบ้านสักหลังหนึ่งนั้นนะ เราต้องทำขั้นตอนอะไรบ้าง ขั้นตอนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นี่คือทำให้หลายๆคนถอดใจไม่อยากที่จะเป็นนายหน้าแล้ว ทั้งๆที่รู้ว่านายหน้านั้นรายได้ของเขาค่อนข้างที่จะเยอะ หลักหลายหมื่นหลักแสนบางคนถึงหลักล้านเลย จะดีไหมทุกคนคะถ้ามีระบบ ช่วยทำงานให้กับเราลดขั้นตอนแห่งความยุ่งยากทั้งหมดเลย สมมุติว่านายหน้าอสังหาริมทรัพย์นั้น เราต้องทำขั้นตอนทั้งหมดสิบขั้นตอน แต่จะดีไหม ลดเหลือหนึ่งขั้นตอนที่คุณทำ อีกเก้าขั้นตอนนั้นให้ระบบทำงานแทนเรา แต่เราก็สามารถยังรับรายได้ของเราทุกคนค่ะ ฉะนั้นวันนี้พี่ทิพย์บอกได้เลยว่า เราไม่ต้องเรียนรู้เยอะ เราเป็นเรียนรู้ว่าเราจะโปรโมทและประชาสัมพันธ์อย่างไร และเราสามารถเรียนรู้ได้ถึงสามนายหน้า นะคะ ทุกคน ถ้าวันนี้ เราพร้อมอยากที่จะเป็นนายหน้าจริงๆพี่ทิพย์แนะนำเลย คอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์ ชื่อว่า คอร์สออนไลน์เสือนอนกินกับสามธุรกิจนายหน้า ปกติคอร์สนี้ราคา สองหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่เราจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลองคิดดูว่ามันคุ้มไหม เราจ่ายเงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่เราได้ใช้ระบบและลดขั้นตอนแห่งความยุ่งยากต่างๆ เราทำเพียงแค่หนึ่งขั้นตอนเดียวเท่านั้นทุกคนค่ะ วันนี้ถ้าใครพร้อมแล้ว อยากที่จะเป็นนายหน้า โดยมีระบบคอยช่วยเรา เราทำงานแบบง่ายๆ ขั้นตอนยากผลักให้ระบบทำแทนเราทั้งหมดเลย ถ้าใครพร้อมก็สามารถทักแชทมาได้เลย